สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามสายๆครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดบ้านคูบ ตำบลคูบอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือกุฏิ เจ้าอาวาสนะครับ กุฏินี้นะครับ เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะแต่ว่า จะให้ชมบรรยากาศหน้ากุฏิ เล็กๆน้อยๆนะครับ มีไส้ใหญ่น้ำเด้อพี่น้องมีน้ำเต้า นะครับเป็นกุฏินะครับพระครูวรกิจ คุณากรนะครับถ่ายเมื่อ ปี 2562 นะครับ ก็มี ห้างตอ โอ้หย่อนแสง ห้างตอ เขาเอ่ยยังของไง ของไง ไส้ไงนะครับ ครับก็ เข้ามาข้างในก็จะพบกับ นะครับ โรงครัวนะครับ โรงครัวนะครับ นะหอระฆัง นะครับ3ชั้นนะครับหอระฆัง3ชั้นนะครับ ศาลาการประเรียนที่สร้างใหม่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ว่า โดยรวมแล้วสวยงามมากนะครับทุกคน ก็ ทำยังไม่เสร็จนะยังไม่ได้เก็บ งานนะครับตอนนี้เป็นอยู่ในขั้นตอนของ แต่งลวดลายทาสี ก็มาชมโบสถ์ นะครับโบสถ์ สวยๆนะครับก็มีพระพุทธรูป นะครับ ล้อมรอบโบสถ์นะครับทุกคน สวยงาม ผมก็จะไปแบบไวๆนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในวัดบ้านคูบนะครับทุกคน ของหลวงปู่ทอง นะครับนี่ครับ ของใหญ่นะครับทุกคนของใหญ่ ของใหญ่ครับ ของใหญ่ กองด้วยนะครับนี่ หอกองนะครับทุกคน ศาลา ก็จะ เจดีย์นะครับ เจดีย์ก็มีนะครับทุกคน นี่ก็เป็นเมรุนะครับเมรุ ผมก็จะไปแบบไวๆนะครับทุกคน เพื่อว่า ให้ทุกท่านได้รับชมเนาะ พระพุทธรูป สีขาวนะครับ พระอริยเมตไตรประทานพรนะครับทุกคนสวยๆเลย นะครับ ก็มีการตกแต่งดอกไม้มากมายนะครับ นี่ก็เป็น นะครับ รูปปั้นหลวงปู่ทองเรานะครับหลวงปู่ทองประภากโรนะครับ ทุกคน แล้วก็เจดีย์เนาะ เจดีย์บรรจุสรีระสังขารหลวงปู่ ทอง ประภากโรนะครับ อายุ115 ปี วัดบ้านคูบตำบลคูบอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบบรรยากาศพาชม วัดบ้านคูบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าเราจะพาไปชมวัดไหน ตำบลใด นะครับสำหรับวันนี้ขอจบบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ